สมศรี แก้วบุญวงศ์
โดย อยู่บ้าน
ครับ
อยู่บ้านหยังเนาะ
อยู่บ้านดงพอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์
ประกาศตามหาญาติพี่น้องให้ภรรยาอยู่ฝั่งลาว
แม่น ผัวเป็นคนไทย
ผัวเป็นคนไทยเนาะ
เมียเป็นคนลาว
ครับผม
แสดงว่าลาวก็อยากประกาศแต่เฮิงแล้วเนาะ
แม่น
ผัวลาวก็ได้
ผู้ใหญ่บุรีรัมย์คนนี้ได้ใจชาวเน็ตเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน โดย
เนาะ
เอา บ่าวแอนเว้าก่อนเจ้า
ก่อนอื่นบ่าวแอนก็จะขอถามชื่อทางพ่อเนาะว่าพ่อชื่อจังใด
ชื่อเล่นชื่อว่าอ้วน
อ๋อ ชื่ออ้วน
ชื่ออ้วน เป็นคนจังหวัดใดเนาะ
จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์
อยากตามหาผู้ใด
สิส่งข่าวไปหาเอื้อยของเมียนะ
โอเค
เว้าง่ายๆก็คือส่งข่าวไปหาป้าอยู่ฝั่งลาวเนาะ
แม่น
ที่ไปที่มาเป็นจังไดจึงอยากส่งข่าวหาเพิ่น
ก็มาอยู่นี่ 20 กว่าปีแล้ว บ่เคยส่งข่าวไปให้นะ
คือภรรยาเจ้าไปอยู่ไทย 10-20 ปีแล้วยังบ่ได้ส่งข่าวมาทางบ้าน
5 ปีแล้ว
อ๋อ 25 ปียังบ่ได้ส่งข่าวมาบ้านเนาะ
มาตั้งแต่อายุ 17 ก็ตอนนี้ 40 กว่าแล้ว
อ๋อ บ้านเพิ่นบ้านหยัง บ้านเมียเจ้าน่ะ อยู่ฝั่งลาวน่ะ
ไอ้กูบ่จักแม่ มันอยู่ไอ้ตรงไอ้ห้องการไอ้ที่ว่าการเลยแหม
ที่ว่าการไสบาดนี่
ไอ้ที่ว่าการแขวงบริคำไซนี่แหล้ว
อ๋อ อยู่แขวงบริคำไซบ่ บ้านเมียเจ้า
แขวงบริคำไซ เมืองปากซันพุ้นเนาะ
นั่นแหล้ว ปากซันพุ้นละ
อ๋อ คือบ่ให้เจ้าโตเพิ่นมาเว้าซะ บ่เป็นหยัง มื้อหน้าก็ได้เนาะ
แม่น ข้อยอยากส่งข่าวก่อนซื่อ
โอเค
ก็มีแต่ส่งข่าวก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะไปลมกับเมียเจ้าซะบัดนี้
เพราะว่าตอนนี้นะเมียผมก็มีลูกสองคนแล้ว เป็นบ่าวแล้วคนหนึ่ง
โดยก็เลยอยาก
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งมันกำลัง 11 ขวบดอกว่า
โดยก็เลยอยากถามข่าวตามข่าวทางแม่เฒ่าพ่อเฒ่าอยู่ทางฝั่งลาวเนาะ
เออพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราว่ามันตายเพิ่นว่าตายเบิดแล้วเมียบอกว่าตายแต่เมียอายุจักกว่าผู้ตายไปเบิดแล้ว
เอ
เสียบัดแล้วยังเหลือแต่พี่น้องวะ
อ คือทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ฝั่งลาวนี่เสียเบิดเนาะ
เออแล้วก็พี่น้องผู้สาวเขาเอามาเลี้ยงเขาว่า
อืม โดยพี่น้องเรามีจักคนชื่อหยังกันน่ะ
ก็เลยจะส่งข่าวไปเขานะ
บ่พี่น้องเรามีจักคนว่าอยู่ลาวหั่นน่ะ
มีคนหนึ่งอยู่ไอ้อยู่ไสว่าอยู่ไอ้ แขวงไอ้ สวรรณเขตก็มี
ฮะ
ไอ้เขาอยู่สวรรณเขตก็มีได้มีครอบครัวอยู่สวรรณเขตก็มี
อ๋อแล้วชื่อเพิ่นจังไดน่ะ
เอาชื่อ
บ่รู้จักแล้วเขาบ่เคยเว้าให้ฟังเลยแม่
อ้าว
อ๋อคิดว่าฮู้เนาะ
เมียบ่เคยเว้าทางบ้านให้ฟังเลย
อืมคิดว่าเจ้าฮู้ซะดอก
เขาบอกว่ามีพี่มีอ้ายล่ะมีครอบครัวอยู่สวรรณเขตก็คนหนึ่ง แล้วก็มีน้องสาวก็ไอ้อีกคนหนึ่งจักไปอยู่ทางไหนก็ว่าก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
เพราะว่าทางพ่อนี่ก็บ่ฮู้ข้อมูลปานใดเนาะ
ฮู้แต่ว่าไอ้บ้านพี่สาวที่เขาเลี้ยงอะล่ะว่าอยู่ไอ้บุรีคำไส้
เลย
สมัยก่อนผมก็ไปขับรถอยู่หันละปีนึงอะนะ
คือเพิ่นไปนี่เพิ่นบ่ได้เคยกลับมาจักเทื่อเลยบ่นี่น่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อยู่จนลูกเป็นบ่าวแล้วนะบ่เคยไปเลยบ่เคยส่งข่าวไปไสมาไสเลย
โดย
เออ
เจ้าโตเพิ่นก็อยากตามหาญาติพี่น้องอยู่บ่หรือว่าทางพ่ออยากตามซื่อ
บ่เคยว่าฮอดเลยอยู่ซื่อๆบ่คิดไปไสอยู่แต่นำลูก ที่ข่อยหลายอยากส่งข่าวให้เขาฮู้นะว่าเขาสบายดีว่าซี่
บ่อยากให้เพิ่นฮู้เนาะ
เอออยากให้เขาฮู้
คนลาวส่วนหลายถ้าไปไทยก็บ่อยากติดต่อกลับมาแบบซี้แหละเนาะ
ที่เมียบ่ฮู้เลย
หลายได้
หลาย
หลายแฮง ก็ค่อนข้างที่แบบ หลายหลายครึ่งหมดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
คนไปอยู่ฝั่งนี้หลายเลยผัวอยู่ฝั่งพี่น่ะ
อยู่ในบ้านเจ้าหลายบ่
หลาย
เออ
แต่เขามามีเอกสารมีหยังนะ
โดย
เออ
อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ย
ไอ้เมียผมก็ไม่ได้อยู่นะผมดอกผมอยู่บ้านอยู่นะลูกผมเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีที่
อืม
อันนี้เจ้าเองบ่อยากส่งข่าวหาญาติพี่น้องทั้ง
เออ
เมียน่ะ
แมน ไอ้ส่งเอง
เออ
<laughs> เมียบ่ฮู้ดอกแต่ไม่ได้บอกเขา
โอ้
เพิ่นสิบ่ฮ้ายบ่ถ้าว่าเพิ่นบ่ฮู้นะ
พ่อก็อยากเซอร์ไพรส์
เฮ้ยสิให้อิหยังอ่ะ
เออ
เออกูสิมีแต่ดีนะมาส่งข่าวให้พี่น้องฮู้แม่นบ่ล่ะ
แฮงดีแล้วอ่ะติดต่อพี่น้อง ติดต่อพี่น้องได้เนาะจะสิได้มาเยี่ยมมายาม
เออ
สิได้ฮู้ข่าวฮู้ข่าวว่าเออยังมีชีวิตอยู่บ่
เออ แม่นแม่นย่านเขาว่าน้องสาวเขาตายจากไปแล้วนะ
แม่นหั้นแหละแต่ว่าก็เจ้าตามหาจะบ่จักตอนนี้เนาะ
เออ จ้างแล้ว
ทางหน้ามีรูปเมียอยู่บ่ซะ
บ่มีเดี๋ยวมือหลังก็ได้เดี๋ยวส่งไปให้
โอเคโอเค เอาแบบ
เพราะว่าผมไม่เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีผู้เนี่ยอยู่บุรีรัมย์พุ่นน่ะ
ให้เห็นภาพนำได้เนาะ เมียชื่อหยังได้ก่อเมียเจ้าน่ะ
แม่น เมียซื้อไอ้ สมศรีแก้วบุญวงศ์
สมศรีแก้วบุญวงศ์
แม่น
อ๋อเราบ่ได้เปลี่ยนชื่อบ่ชื่อนี่บ่อยู่ในลาวก็ได้
อยู่ลาวชื่อนี่ละ
อยู่ลาวก็ชื่อนี่เนาะ
แม่น
คิดว่าเราไปอยู่นำเจ้าแล้วเราเปลี่ยนชื่อใหม่
เพิ่นก็บ่เคยเว้าเนาะว่าอยากตามหาญาติพี่น้องอยู่ฝั่งลาวน่ะ
มาอยู่นี่นะซื้อ บ่เคยถามหาเลยบ่เคยเว้าเลย
โอ
กับปันอยู่นี่กับปัน
้
อยู่กับลูกอยู่กันนั่นอยู่กับบ้านก็อยู่ไป แบบเป็นคนไทยไปแล้วนะ
อืม
คือทางพ่อนี่ก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าบ่ได้คิดฮอดคนทางบ้านบ่
บ่
เพิ่นก็บ่ได้
เคยถามหยังจักเที่ย
เพิ่นก็บ่คิดอยากตามหาเนาะ
คือ เออคือว่าแล้วอยู่ดีมีแฮงแหละเนาะ
เออแม่น
ไปแบบ ว่ากิน
เออ
สุขสบายเติบแล้วก็ บ่คิดฮอดบ้านปานใดเนาะ มีลูกมีเต้าไปแล้วก็แฮงคักบัด อยู่นำลูกนำเต้าไปแล้วก็แล้ว
มีลูกมีเต้าก็ลืมทางคุณเรื่องแล้ว
อ่า
หรือมันผู้อยู่บ้านเนาะ
หลายได้บ่เอ็น
แม่น
เนาะเขตคนลาวเฮานี่
แม่น คนลาวไปอยู่ไทยนี่ก็หลายแบบว่ามีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยแหละ บ่ติดต่อมาทางบ้านนี่หลายแฮง
แม่น ฝากเด้อเนาะถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ เอา ก็ติดต่อมาแน่เนาะติดต่อมา ว่าอยู่บ้านใดบ้านใดหั่นนะ
ว่าอยากเห็นพ่ออยากเห็นแม่ก็ติดต่อมาเนาะ
เพื่อ แม่นเพื่อว่าอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ญาติพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ เฮาก็ยินดี
แม่น
สิประสานงานให้เนาะบางคนเพิ่นบ่ฮู้ทางมา
แม่น
เพิ่น
ครับผม
อาจสิแบบบ่ฮู้จักหั้นนะพี่น้อง บางทีไปแต่น้อย แล้วก็บ่กลับมาลาวเลยหั่นนะแล้วก็คิดย้านเนาะ
แม่นถ้าว่า
อันนี้ก็คือจะว่าไปตั้งแต่ยังน้อยๆผู้บ่จักเมียเจ้าก็ได้
มาตั้งแต่อายุ17พุ่นแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็40กว่าแล้วเนาะ
หันเด้แล้วก็แล้วเลย อืม
17แล้ว
อา
ก็
41 42
เออ
บ่เคยติดต่อมาทางบ้านจักเทื่อ
โดยเอา
เออพอลูกชายคนใหญ่มัน22ปี23ปีแล้ว
จังได้ก็สิ
จนให้ทางสามีเนาะติดต่อเพิ่นก็เจ้าตัวเพิ่นก็บ่อยากติดต่อเนาะ
โดย เออสามีนี่คิดดีได้เนาะอยากให้ทางเมีย เห็นญาติพี่น้องทางฝั่งลาว
แม่น
เสียดายแต่เจ้าโตและบ่ได้ออกมาเนาะ แล้วก็มันอาจสิแบบ พ้อยากนะบ่าวแอน
แม่น
เพราะว่าทางลาวนี่ทางผัวลาวแล้วบ่ฮู้อะเด้
มันอยู่ เออมันอยู่คนละหม่องนะ เออมัน
เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่บุง
เอ้ยเพิ่นข่อยก็ลืมซื้อเพิ่นแล้วมันจำซื้อเพิ่นบ่ได้
อันนี้เนาะ
โอ้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเอื้อยเราก็คือสิเฒ่าหลายเติบแล้วคิดว่า เนาะ
น่าจะประมาณ60ได้แล้ววะ60กว่าได้แล้ววะ
โดย เอาเนาะเอาจังได๋ก็เดี๋ยวสิไปลองประกาศให้ลองเบิ่งเด้อเจ้าเด้อ
ครับครับครับ
ก็มีแต่บอกชื่อเมียอีกทีหนึงเนี่ยเด้อ พอดีว่าซุมเฮาสิขอโตแล้วล่ะ
ครับผม สมศรีแก้วบุญวงศ์
โดยอยู่บ้าน
ครับ
อยู่บ้านหยังเนาะ
อยู่บ้านดุงทอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
อ่า
ประกาศตามหาญาติพี่น้องให้ภรรยาอยู่ฝั่งลาว
แม่น ผัวเป็นคนไทย
ผัวเป็นคนไทยเนาะ
เมียเป็นคนลาว
ครับผม
แสดงว่าเราก็ อยากประกาศแต่เฮิงแล้วเนาะทางผัวเราก็ได้
แม่น ผู้ใหญ่บุรีรัมย์คนนี้ได้ใจ ชาวเน็ตเลย
บ่ฮู้ว่า
โอ้ย ตรงอยู่
คนบ่ฮู้ว่าอยู่ติดต่อไปยังไงนะบัดมาเบิ่งใน YouTube เห็นหมู่เจ้าได้ล่ะเลยลองกดเข้ามาเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
เออเลยกดมามันเข้ามาได้นะก็เลยเออใครแน่อยู่ว่า
โดยเอา ลองเบิ่งเนาะพ่อบ่พ่อจังได๋ก็บ่ว่ากันเด้อพ่อเด้อ
ไปเบิ่งไอ้พอเพียงเนาะ
ยินบ่
ครับครับครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวให้เจ้าไปเฮ็ดงานเหตุการณ์แล้วบัดนี้เนาะเอา
ครับครับ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับครับ
โอ้ยถ้ามีข่าวดีจังได๋สิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งครับผมสวัสดีคร
ครับครับ ครับครับ ครับสวัสัดีครับผม
บสบายดี FC เบิดสุขุสุคนพี่น้อง
ครับ ครับ ได้ละ